ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับก็ไม่ได้ทำวิดีโอลงช่องเลยนะครับก็ ไม่ค่อยได้มีปัญหา ยากๆอะไรให้แก้ไขนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาดูปัญหาปัญหาหนึ่งของรถ คันนี้ฮะ แกรนฟีลาโน่ ไฮบริด นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นที่ใช้ รีโมท นะครับ ปัญหามีอยู่ว่านะครับ เราเปิดสวิตช์ on แล้วนะครับ ไฟเครื่องยนต์ไฟแสดงสถานะเครื่องยนต์บนหน้าปัดเนี่ยบนเรือนไมล์เนี่ยไม่ติดนะครับ แล้วก็ เรากดสตาร์ทนะครับ ไฟหัวเทียนไม่จ่ายนะครับหัวฉีดไม่ฉีดน้ำมันแล้วก็ปั้มติ๊กจะไม่ทำงานนะครับแต่สตาร์ทได้ไม่ติดนะครับ ปัญหานั้นเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็สาเหตุ นั้นจะเกิดจากอะไร นะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันครับผม อ่ะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์นะครับ อ่าเปิดแล้วนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ติดนะครับไฟรูปเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ติดนะครับอาจจะเปิดให้ดูใหม่ นะครับ อ่าเปิดแล้วนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับไม่โชว์อะไรเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของปั๊มเชื้อเพลิงนั้นนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์แล้วมันไม่ทำงานนะครับปกติจะทำงานนะ ตรงนี้เป็นปลั๊กของปั๊ม เชื้อเพลิงนะครับปั๊มติ๊กนะครับ ผมได้เอาหลอดไฟมาเสียบ เอาไว้ให้ดูว่า ให้เห็นว่า ไฟจ่ายมาหรือเปล่านะครับส่วนปลั๊กหัวฉีดนั้น ก็ถอดออกนะครับแล้วก็เสียบหลอดไฟเอาไว้ แทนนะครับ ถ้าหลอดไฟติดแสดงว่าหัวฉีดทำงานนะครับถ้าหลอดไฟไม่ติดก็แสดงว่าหัวฉีดไม่ทำงานนะครับ ในส่วนของคอยหัวเทียนเองก็เหมือนกันนะครับเอาหลอดไฟมาเสียบแทนไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ เปิดปุ๊บถ้าหลอดไฟหลอดนี้ติดนะครับแสดงว่าระบบทำงานนะครับ เปิดครับ เปิดแล้วนะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์สตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับหลอดไฟไม่มีติดสักดวงนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้เห็นอาการไปแล้วนะครับก็เพื่อนๆช่างคิดว่าสาเหตุนั้นจะเกิดจากอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับพูดคุยกันได้นะครับส่วน หลอดไฟที่ผมนำมา เสียบแทนอุปกรณ์ต่างๆนั้นนะครับ ก็ เป็นหลอดไฟจากเรือนไม้ธรรมดานะครับซึ่งอันเก่าๆแล้วก็ตัดมาใช้งานใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ทีนี้ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คระบบทั้งหมดแล้วนะครับปรากฏว่า ปกตินะครับ สายไฟไม่ขาดนะครับไม่มีขาดเลยแบตเตอรี่มีไฟนะครับสตาร์ทกันจนแบตหมดแล้วนะครับหัวเทียนก็ใหม่นะครับ กล่อง อี ซี ยู ไม่เสียนะครับ มัดฟงมัดไฟเนี่ยใช้ได้นะครับ pulser coil ใช้ได้ไส้กรองดีนะครับ แต่ เอ่อ ปั้มติ๊กไม่ทำงานหัวฉีดไม่ฉีดน้ำมันนะครับคอยหัวเทียนก็ไม่จ่ายไฟอีกอ่านะครับ คราวนี้ ก็ เดี๋ยวจะมี อะไรให้ ให้เราคลายความสงสัยนะครับก็คือ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ระบบค่อนข้างจะพัฒนาไปไกลนะครับซึ่งเราก็อาจจะตามไม่ทันเนาะ ผมก็ได้ทดลองในหลายๆอย่างแล้วล่ะ นะฮะ ปรากฏว่า ปัญหานะครับเกิดจาก ตัวรีโมทนะครับ ตัวรีโมทนะฮะ ในสถานะรีโมทเปิดนะครับอันนี้ มองเห็นไหมโอ้ยมันแสงมันจ้านะครับ อ่าเอาใหม่ อ่าอันนี้สถานะรีโมทเปิดนะครับแล้วก็สามารถเปิดสวิตช์ on ได้นะครับแต่สตาร์ทแล้ว เอ่อ ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ หัวฉีดก็ไม่ฉีดน้ำมันนะฮะปั๊มติ๊กก็ไม่ทำงานนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองสถานะ off ของรีโมทดูนะครับ ปิดรีโมทนั่นเอง อ่าปิดแล้วนะครับ อ่าบิดสวิตช์เมื่อกี้ลืมปิดสวิตช์นะฮะเราจะเปิดสวิตช์ บางทีก็เปิดได้อยู่นะครับเนี่ย ผมปิดรีโมทแล้วนะ สวิตช์ก็ยังเปิดได้อยู่เลย เห็นไหมฮะ แต่บางครั้งสวิตช์ก็เปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็สตาร์ทได้ <laughs> ไฟเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ คราวนี้ ก็ เอาไปไหนล่ะ ด้วยความสงสัยนะครับ ผมก็เลย ถอดรีโมทออกมานะครับแล้วก็ วัดพลังงานของแบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ ก็จะใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ จะมองยังไงเห็นนะ อ่ะ ช่วยถือหน่อย ถือใส่กล้องนะ เออ <laughs> นะครับ ก็จะวัดพลังงานรีโมทนะครับอ้าวถ่านรีโมทแบตเตอรี่นะครับ ก็จะวัดนี่เป็นฐานเนาะ บวกลบนะครับ ดู อ่ะ มีไฟ แบตเตอรี่มีไฟที่ สองจุดเก้าแปดแปด โวลต์นะครับ เอิญขนาดนี้ กำลังไฟขนาดนี้นะครับ อันที่จริงแล้วมันควรจะใช้งานได้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ใช้งานไม่ได้นะฮะ ไฟแบตเตอรี่ของรีโมทเนี่ยที่มีอยู่ สองจุด เอ่อ เนี่ย สองจุดเก้าแปดแปด เนี่ย ใช้งานไม่ได้นะครับ คราวนี้ ผมก็ไปทำการซื้อแบตเตอรี่เนี่ยใหม่นะครับ จากร้านสะดวกซื้อชื่อดังของไทยนะครับ สะดวกสุดแล้วนะครับ ไปที่ไหนก็มี โอ้ย
ไม่มีไม่มีแค่มันนอก
<laughs> อ่า นะครับ ก้อนใหม่นะครับ ผมจะวัดพลังงานดูวัดไฟดูนะครับ ดูจะได้เท่าไหร่ สามจุดหนึ่งแปด นะครับ กับ สองจุดเก้าแปด นะครับ ต่างกันประมาณสัก หนึ่งโวลต์กว่าๆนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะถอดฐานนี้ออกนะฮะ แบตเตอรี่เดิมนะที่มากับ อ่ารถเนี่ยนะครับ แล้วผมจะใส่แบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่เนี่ย แบรนด์นี้นะครับ อันนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับ มีอะไหล่ก๊อปปี้นะครับ ขายใน ร้านค้าออนไลน์นะครับ หลายๆท่านซื้อไปแล้วใช้ได้สองอาทิตย์หมดนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ เหมือนเดะเลย แต่ตัวหนังสือจะต่างกันนะครับ ระหว่างตัวหนังสือปั๊มกับเป็นแบบสกรีนนะครับ ถูกจริงนะครับ แต่ใช้งานได้ไม่นานนะครับ อ่าผมทำการเปลี่ยน
จริงถูกหลอกด้วย
แบตเตอรี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากเปลี่ยนฐานรีโมทไปแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์ อ้าว เปิดไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ แล้วผมเปิดรีโมทหรือยัง เอายังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้เปิดแล้วนะฮะ เปิดสวิตช์ใหม่ อ้าว ไฟรูปเครื่องโชว์แล้วนะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์ ติดค้างนะครับ เนื่องจากว่าติดโค้ดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ก่อน อ่า แล้วมาเปิดใหม่นะครับ มาดูหลอดไฟของปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ อ้าว ติดนะครับ คราวนี้ผมจะกดสตาร์ทนะครับ หลอดไฟทั้งสามดวงจะต้องติดนะครับ ก็จะมีหลอดหนึ่ง หลอดสอง หลอดสามนะครับ จะต้องติดนะครับ อ่า ผมจะสตาร์ทรถครับ อ่าก็ติดนะครับ นะปั้มติ๊กทำงานหลอดไฟนี้อาจจะแสงสว่างน้อยนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่ อ่า นี่เป็นหลอดไฟของหัวฉีดนะครับ ครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนถ่านรีโมทออกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นถ่านใหม่นะ
เดี๋ยวให้
ถ่านใหม่ที่ซื้อมาจากร้าน สะดวกซื้อชั้นนำอ่านะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่อง สตาร์ท ติดแล้วนะครับ
รถไฟนี่
อ่าติดแล้วไหนไหนขอถ่านก้อนเดิมมันน่ะก้อนที่ใส่แล้วไม่ติดเนี่ย
รถไฟ
อ่ะแกะเลย อืม เอามาตัวงัดมาเดี๋ยวยังบ้างอารีโมทนี้มาด้วย <laughs>
ยอม
อ่าเดี๋ยวผมจะแกะถ่านแบตเตอรี่อันใหม่ออกนะครับ ก็ แบตเตอรี่อันใหม่เนี่ยมันจะมีไฟที่สามโวลต์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เก่าเนี่ย สองจุดเก้า นะครับ สองจุดเก้า โวลต์นะ อ่าเดี๋ยววัดให้ดูนะครับว่า นี่นะครับ แบตเตอรี่นะถ่าน สองจุดเก้า นะครับ จะเอามาใส่ ในรีโมท อันเดิมเมื่อกี้เนี่ยนะครับ สองจุดเก้า นะครับ สองจุดเก้าแปด นะฮะ อ้าว แล้วจะสตาร์ทรถนะครับ อ้าวติด เมื่อกี้ไม่ติดนะครับรอบนี้ติด ถึงก็งงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เอา มีอย่างอื่นไหม มีอย่างอื่นปะ ไปก่อน
มีอย่างเดียว
ไปก่อนไปก่อน
อ่า ติด แต่ก่อนหน้านั้น ไม่ติดนะครับ สองจุดเก้าแปด <laughs> ไม่ติด <laughs> ตลก เฮ้อ คราวนี้ ที่ ที่สังเกตว่ามันเป็นเพราะถ่านนะครับ ทีแรกก็ไม่ได้สงสัยถ่านนี่หรอก เพราะว่า ถ่านเนี่ยเอามาใส่กับ รีโมท ของลีดคันหลังเนี่ย มันใช้งานได้นะครับ ซึ่งก็ แค่ สองจุดเก้า เอง สองจุดเก้า กับ สามจุดหนึ่ง นะครับ ต่างกัน นิดเดียวนะครับ แต่ปรากฏว่าคันนี้สตาร์ทไม่ติด เอาไปใส่รีโมทของลีดติดนะครับ ส่วน อันใหม่เนี่ย สามจุดหนึ่ง นะครับ สามจุดหนึ่งแปด เอามาใส่รีโมทคันนี้สตาร์ทติดนะครับ พอสตาร์ทติดเสร็จแล้ว ถอดถ่านก้อนใหม่ออกเอาถ่านก้อนเดิมใส่ สตาร์ทติด <laughs> ปัญหาโลกแตกนะครับ <laughs> อันนี้เป็นถ่านก้อนเดิมนะฮะที่จะใส่เนี่ย สองจุดแปดเก้า นะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าถ้ารีโมทดังอย่างนี้ สตาร์ทได้ เป็นอะไรที่งงนะครับ ครับก็สำเร็จนะฮะเสร็จสิ้นนะครับการค้นหาปัญหานะครับ <laughs> ก็ เป็น ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาแบ่งปันกันนะครับสำหรับเพื่อนช่างที่ ปวดหัวอยู่นะครับพอ ถอดถ่านไปใส่กับ รถ Honda นะครับสามารถใช้งานได้แต่ใส่กับรถ Yamaha เนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ หลังจากที่ไปซื้อถ่านมาใหม่เนี่ย ใส่รีโมทสตาร์ทติดนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ ก็ แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะเท่านี้นะครับมาแบ่งปันก็ ถ้าหากวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วนะครับมีประโยชน์หรือถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ